มีปลาเข้านะครับ แต่บ่รู้ว่าจะโตใหญ่โตน้อยพี่น้องหลังนี้ แต่รับประกันเลยว่ามีปลาเข้าลักษณะนี้ โอ้ พี่น้อง อุ้ย สองตัว โอ้โห ยัดถือเลยผม โอ้ บักใหญ่ ตัวนี้พี่น้อง ใหญ่ครับผม ปลาไหลแวบๆ โอ้ ปลาไหลใหญ่พี่น้อง ปลาไหลใหญ่เข้า สองตัว อู้ บ่ได้เอาถุงน้อยมา โอ้ ไม่ได้อยู่ โล 7 โล 7 นั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ตาไปกินครับ บ่าวเบลไม่เอา บ่าวเบลเอาตัวเล็กสองตัวพอ ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีกันตอนแลงๆ ครับผม กะบ่แลงปานใดเด้อพี่น้อง กะอยู่ประมาณ 4 โมงครับผมเนาะ มื้อเช้าเฮาบ่ได้มายามลอบครับผมเนาะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาลุ้นยามแลงครับผม เบิ่งว่ามันจะมีปลาเข้าบ่พี่น้อง มื้อเช้าเราก็ยากงานอยู่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้มายาม ก็เลยว่าเดี๋ยวงานจะค่อยมาเบิ่งยามแลงครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่เฮาก็ใส่ลอบไปมื้อนั้นแหละครับผมพี่น้อง สองสามมื้อแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันต่อว่าสิมีปลาเข้าบ่ มื้อวานมื้อก่อนเฮาก็ได้ไปสามตัวพี่น้อง เดี๋ยวมาดูวันนี้ว่าจะมีปลาเข้าบ่ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไปยามนำกันเลยครับผมว่าวันนี้เฮาสิหมานปลาบ่พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวพามายามกันในป่าหม่องแรกก่อน แล้วมาขุดไว้มื้อนั้น โอ้ แต่ว่ามื้อนั้นมันก็เข้าไปตัวหนึ่งเด้ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ เดี๋ยวมาเบิ่งวันนี้จะมีปลาเข้าไหม ดูกัน อุ้ย ลอบเราบวมๆ ขึ้นพี่น้อง ลอบบวมๆ ขึ้นครับผม โอ้ มันสิมีปลาเข้าอยู่บ่ ปลาเข้าเด้นี่ ลักษณะนี้ เปียกๆ พร้อมพี่น้อง เนี่ย ฮอยเปียกๆ เข้ายามเว็นบ่ มีปลาเข้านะครับ แต่บ่รู้ว่าจะโตใหญ่โตน้อยพี่น้องหลังนี้ แต่รับประกันเลยว่ามีปลาเข้าลักษณะนี้ โอ้ พี่น้อง อุ้ย สองตัว โอ้โห ยัดถือเลยผม โอ้ บักใหญ่ น้ำมันน้อย บ่ดิ้น นี่บอกเลยว่าเต็มเกิบพี่น้อง อื้อหือ ยัดกันนะ โอ้ แม่ว่ะ เต็มเกิบ เต็มเกิบ เต็มเกิบพี่น้อง หลังนี้ เข้าเลย สองตัว โอ้โห น้ำมันน้อย บอกแล้วบ่มีพลาดพี่น้อง โอ้โห สุดยอดครับผม หลังนี้ โอ้โห ยัดแล้ว โอ้โห โดดแล้ว เมื่อกี้เขาไม่โดด โอ้ พี่น้อง จ๋าบ่บัดนี้ สองตัว ใหญ่ๆ ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวปลาออกกัน อู้ เต็มเกิบ อู้ หลังหน่อยๆ จะไปยัดคักยัดแน่แท้พี่น้อง อู้ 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 โดดแล้ว มาประโดด หมาน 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 หมานครับผม ลอบที่มันไอ้ถืกตัวน้อยไปบนนั้นพี่น้อง ลอบมันขาด เข้าคู่หนึ่ง ตัวผู้ตัวเมียแล้วครับ ตัวนี้แหละเป็นตัวผู้ ยาวๆ นี่ ใหญ่พี่น้อง ประมาณโล 2 โล 3 ได้อะ ใส่ถุงก่อน หมานแล้ว แต้มแรก ตัวนี้แฮงใหญ่คักพี่น้อง ตัวนี้แฮงใหญ่คัก อู้ อู้ ใส่เสื้อตัวนี้กับกางเกงมายามใดหมานยามนั้น อู้ ตัวนี้พี่น้อง ใหญ่ครับผม <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปชั่งกันนะพี่น้อง สะออนคัก บรรยากาศแบบนี้บ่าวเบลหายโดนแล้ว เอา ตัวใหญ่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปครับผม พี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องเขามาหากินนี่กันครับผมเนาะ หว่านแห นี่เป็นปลานิลครับผม เต็มกระสอบปุ๋ย เอ้ย เต็มกระสอบถุงยามครับผม อันนี้เป็นปลานิลเขาเจ้ามาหว่านแหเนาะ หาอยู่หากินครับผม โอเคครับ เดี๋ยว <laughs> เบิ่งลอบกันต่อ ปลาใส่ลอบครับ
ตัวงามเนาะ
ครับ ตัวงาม เข้าคู่หนึ่ง ถึงหัวกลับมา หว่านแหเอ็น
เป็นคนละหลังบ่ครับ
ตึกหลังเดียวกันครับ สองตัว โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งลอบเขาต่อครับผม พี่น้อง เอาเบิ่งหลังที่เขามาใส่มื้อนั้น มีปลาเข้าไป แต่ว่ามื้อนั้นก็เข้าไปอยู่ครับผม มาดูวันนี้มีปลาเข้าบ่ โอ้ เงียบแท้ <laughs> ปลาเข้าบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ อุ้ย มีปลาไหล เห็นปลาไหลแวบๆ โอ้ย ปลาไหลใหญ่พี่น้อง ปลาไหลใหญ่เข้า สองตัว อู้ บ่ได้เอาถุงหน่อยมา หม่องนี้นะพี่น้อง เข้าไปจักตัวแล้ววะ หม่องนี้นะ เข้าไปสี่ตัวแล้วนี่ อุ้ย ปลาไหลใหญ่เข้า อุ้ย บ่ได้เอาถุงหน่อยมา บ่ได้มีแผนสำรองเลยพี่น้อง ปลาไหลใหญ่เข้า เอาใส่นี่ก็สิออกแล้วบัดนี้ เพราะมันห่าง สิได้ยกกลับไปก่อนบ่ อู้ ปลาไหลใหญ่เข้าสองตัว พุ้นนะพี่น้อง หมกหอยอื้อเลย ผมบ่ได้เตรียมถุงน้อยมาพี่น้อง <laughs> นึกอยู่ว่าต้องมีปลาไหลเข้า หลังนี้ปลาไหลสองตัวกับหอย ตัวใหญ่ๆ ครับผม หลังเนี่ยพี่น้องที่ใส่เนี่ย สี่โตแล้ว มื้อแรกโตหนึ่ง มื้อสองโตหนึ่ง แล้วก็ปลาค่อไปสองแล้ว แล้วมามื้อนี้น่ะหมานปลาไหลพี่น้อง สุดยอด ปลาไหลใหญ่สองตัว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวหาถุงใส่ก่อน เดี๋ยวสั่นก็สิเอากลับไปจังซี่ละ เดี๋ยวเบิ่งหลังข้างๆ กันเพิ่นว่าสิเข้าบ่พี่น้อง ย่างหมานเลย เดี๋ยวปลาไหลกับเขา อันนี้เราใช้เป็นอวนตาถี่นะครับ สองหลังนี่ มาเบิ่งหลังนี่สิมีปลาเข้าบ่ ลอบบ่ตุงแล้วพี่น้อง ปลาคือสิบ่เข้าดอก แต่หายกเบิ่งหามีปลาไหลเข้าคือหลังนั้น มีบ่ โอ้ หลังนี้ <laughs> บ่เข้าก็มีปลานิลอยู่พี่น้อง ปลานิล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว แต่ว่าเราจะไม่เอาแล้วครับผมเนาะ เนี่ย ตัวงามเลย ประมาณอยู่ เห็นว่าก็ได้ เดี๋ยวเราจะปล่อยกันครับ ไม่เอาปลานิลนะพี่น้อง มาพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าจะมีปลาเข้าไหม ตาดีครับ ได้ไหมครับตา ปลานิลเหรอครับ ปลานิลเหรอครับ
มาแล้ว พายุเข้าแล้ว
<laughs> ขอให้ตกครับ
เนี่ยมามืดเลย
ครับ กี่เซนครับ
8
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ 8 เซน ได้ไหมปลารอบตา
ไม่ได้แล้ว รอบเริ่มเหลือกี่ลูกไม่รู้
ครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะมาดูของเราต่อ นี่ละรอบบ่าวเบล โอ้ มีปลาเข้าดอก เดี๋ยวเบิ่งครับว่ามันมีหลังตุงๆ บ่ หลังนี้มันก็บ่ตุงนะ ปลาตายน้ำ นอกน้ำ หลังนี้มันก็ไม่ตุง ปลาบ่เข้าแล้วเขาเลาะบ่ตุงพี่น้อง ดูง่ายๆ ดูหลังนี้ก่อน หลังนี้เหมือนตุงๆ นะครับ พี่น้อง เนี่ย มีฮอยดันขึ้นอยู่นี่ หม่องปลายนิ้วผมนี่ คือสิโตบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเอาไม้ออกนำกันครับผม เดี๋ยวต้องเอาไม้ออกก่อนนะครับ ฝนพายุมาแล้วพี่น้อง คือฝนที่ตกนี่ล่ะ มันฮ้อนมาหลายมื้อแล้ว ตกมาปลาสิเข้ารอบอยู่หรอวะ แต่ว่าก้อนบ่ใหญ่ดอก ตกไปทางใด มาฮอดบ่ หลังนี้เหมือนมีปลาเข้านะครับ ตัวใหญ่บ่สนั่นละ ดูปลา โอ้ ไม่ได้อยู่ อื้อหือ อื้อหือ ไอช่อนครับ
ได้กี่ตัว
ตัวหนึ่งตา
ยังดียังได้
เอาไปกินสักตัวไหมครับปลาช่อน
ได้หลายตัวเหรอ
เนี่ยตัวที่สาม แต่ลอบหมดแล้วแหละ เดี๋ยวแบ่งให้ตาไปกินสักตัว โอเคพี่น้อง ลอบของเขา หมานมาแล้วตัวหนึ่ง กับปลานิลน้อย เดี๋ยวปลาออกข้างบนครับ โอ้ หมานอยู่ตา ช่อนสอง เข้าคู่หนึ่ง
ไม่ได้ วัวเหยียบแบนเลย
เหยียบแบนหมดแล้ว ผมได้ในป่าหนูตา
ไม่ได้
นี่ก็ปลาไหลเข้าสองตัว เข้ารอบ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวปลาออกกัน นี่เข้าแต่เมื่อวานหรือเปล่า ไม่ได้มาดูนี่ ปากเปื่อยหมดพี่น้อง นี่น่าประมาณสัก 7 ขีด 8 ขีดได้อยู่นี่
ประมาณ
ประมาณนั้นนะตาเนาะ ตัวใหญ่
ประมาณ 6 ขีด
6 ขีด 7 ขีด เพราะตัวมันหนักไขมันอ่ะ อู้ อันนี้ปลาของตานะครับ
จับแล้วนะ ขาวอ่ะปู
ตามาลงตะข่าย 8 เซน เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาให้ตาด้วย ปลาช่อน เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ให้ตาเลย
เอาไปเถอะ ขาย
โอ้ มา เดี๋ยวให้ตาไปกินเถอะ ตัวใหญ่ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะประมาณสักโล 5 ตีไว้ต่ำๆ
ประมาณโล 7
โล 7 นี่แหละ อันนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ตาไปกินครับ เอาเบียร์ไม่เอา เอาเบียร์เอาตัวเล็กสองตัวพอ ตาไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว
จะได้อะไรอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวแกลืมรสชาติปลาช่อนไป แบ่งๆกันไปกินครับผม อ่ะ ตัวใหญ่ให้ตาไป ครับตา อันนี้ก็ยังลงไว้ใช่ไหมครับ ตาข่าย
ลงให้เดี๋ยวเช้าเก็บ
ครับ
โอ้โห ไม่มี โอ้โห เดินจะไม่ไหวแล้วพวกข้า ร้อนก็ร้อน
เอาตัวเล็ก เอา เดี๋ยวบ่าวเบลเอาตัวน้อยๆ สองตัวแหละ ไม่น้อยหรอกพี่น้อง
เดี๋ยว
อันนี้ก็โลกว่า อ่ะ โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะกลับไปชั่งปลาสองตัวนี้ว่าจะได้กี่โลกันครับผม ลอบหมดแล้วตา ไม่เข้าหรอก
ทางโน้นอ่ะ
ของคนอื่น ของผมมีแค่นี้ สามหลังนี่
ตลาดบนเลย
ครับ ตลาดบนครับ โอเคครับผม เดี๋ยวกลับไปชั่งปลาที่บ้านกันครับ
ทางโน้นน่ะ
โอเคครับผมพี่น้อง นี่ก็เป็นทีมงานของเรา ของพี่เขานะครับ ขึ้นมาจากตรงไหนพี่ ฝายใช่ไหมครับ
ฝาย
ได้ไอ้บู่มาตัวหนึ่ง อันนี้เป็นแม่น้ำ
แม่น้ำ
อันนี้ในแม่น้ำครับผม ใส่
เนี่ย ดักแล้วนะ ไปดักตรงตอน่ะ
ไซโล
เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย รุ่นๆ เนี่ย
รอบ ครับผม ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะ ก็แห้งไปละปลาค่อคอย <laughs> ปลาช่อนสามตัวครับ เราก็แบ่งตาไปตัวหนึ่งตัวใหญ่ แล้วก็ปลาไหลสองตัว เดี๋ยวมาชั่งกัน ปลาช่อนตัวนี้หนักกี่กิโลครับผม อุ้ย ปลาช่อน ขอชั่งก่อน แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง โอ้ โล 2 จริงด้วยตัวนี้ ปลาช่อนตัวนี้ครับผม ตกไปโล 2 ขีด กิโล 2 ขีด เอา ตัวนี้ ตัวนี้หนักอยู่ 7 ขีดครับผม ถือว่าน้ำหนักมือเราแม่นอยู่ <laughs> 7 ขีด อ่ะ ปลาไหล เอา ปลาไหลสองตัว หนักเท่าไหร่ เหมือนอยู่เฉยๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวต้องกะเอา อ่ะ สองตัว 7 ขีดครับผม โอ้โห ถือว่าหมานพอสมควรอยู่ ตัวนี้โล 2 ตัวนั้นก็น่าจะประมาณโล 7 นะที่เราให้ตาไป ว่าตัวมันใหญ่มากครับผมเนาะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ยังมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องกันครับผม สำหรับวันนี้บ่าวลูกอีสานขอตัวลาไปก่อนครับผม มันหมานครับผม